สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็พบกับช่อง Kitty Guitar Channel อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะ วันนี้นะคะกีตาร์ก็จะมาสอนทุกคนทำที่มันเป็นแบบ ตัวอักษรแบบเลื่อนๆแบบมีสว่างๆนะคะ ก่อนแรกนะคะให้ทุกคนเนี่ยต้องดาวน์โหลดแอปสองแอปนี้นะคะ ก็คือแอป InShot นะคะ จะเป็นแอปนี้นะ เป็น InShot แล้วก็ต้องโหลด CapCut เอาไว้ด้วยนะคะ ก่อนแรกนะคะให้ทุกคนเข้าไปโหลดเสียงที่ แอป TikTok ก่อนนะคะ จะเป็นแอปนี้นะคะ TikTok ไปโหลดกันได้นะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบเรืองแสงแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีแบบอาจจะเป็นตัวอักษรด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ จะเป็น จะเป็นแบบตัวอักษรนะคะ แล้วจากนั้นให้ทุกคนให้ทุกคนกดตรงรูปนี้นะคะ ตรงที่มันเป็น อันนี้นะ กดไปเลยนะคะทุกคน แล้วมันก็จะบอกว่าให้แชร์ไปที่ไหน ให้บันทึกวิดีโอหรืออะไรนะคะ ให้ทุกคนอ่ะกดไปที่บันทึกวิดีโอนะคะ แล้วก็รอนะคะ โอเคค่ะ เราอัปโหลดเสร็จแล้วจากนั้นนะคะ เราก็ back ออกมาค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็ไปที่แอป InShot ก่อนเลยนะคะ แอปนี้ค่ะ กดไปเลย แล้วให้ทุกคนกดมาที่ด้านวิดีโอนะคะ กดใหม่ ก็จะเลื่อนมาวิดีโอนะคะ ก็ต้องเลือกว่างเปล่านะคะ เราก็สามารถเลื่อนได้ตามแถบวิดีโอนะคะ จากนั้นให้ทุกคนกดมาที่เพลงนะคะ แล้วก็กดไปเลย กดเพิ่มเพลงนะคะ เพิ่มเพลงเลย แล้วก็ให้ทุกคนกดที่แยกเสียงจากวิดีโอนะคะ แล้วก็แยกเสียงนะคะ เราก็จะได้เสียงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงให้ทุกคนแล้วกันนะ มันจะเป็นเสียงแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเสียงนะคะ จริงๆไอเสียงเนี้ยมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แต่ตอนนี้มันจะถึงกุมภาพันธ์นะคะ เราก็มาทำเอาไว้ก่อนเลย แบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ทุกคนกดมาที่ข้อความนะคะ ทุกคนกดมาที่ข้อความแล้วกันนะ นี่นะคะ ข้อความแป๊บนึงนะ ข้อความนะคะ กดไปเลย แล้วก็ให้ทุกคนกดสมมุติว่ามันเป็นด้านของสวัสดี อ่ะ อันนี้ก็คือเราเราจะรอก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นใส่อีโมจิก่อนนะคะ เดี๋ยวพิมพ์น่ารักไปก่อนนะ เราก็จะเลือกฟอนต์ที่มันเป็น อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงนะคะ ทุกคนกดมาอีโมจิของเราเลยนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็เลือกอีโมจิได้เลยนะคะ ทุกคนอยากเอาอีโมจิไหนก็เลือกได้นะคะ อ่ะ เราเอาเป็นอีโมจินี้ละกันนะคะ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้แบบนี้นะ โอเค แล้วก็เลื่อนเลื่อนให้มันแป๊บนึงนะทุกคนอ๋อ มันถึงประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนมานิดนึงนะ แล้วก็พิมพ์เลยค่ะ สิบสี่กุมภาพันธ์ กุม พิมพ์ผิดนะคะ กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์นะคะทุกคน เราหาก่อน อุ้ยเขียนผิดอีกแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย เขียนผิดทุกทีเลยค่ะ โอเค แล้วก็เขียน สิบสี่ กุมภาพันธ์เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เลือกฟอนต์นะคะ ก็ไปโหลดฟอนต์เอาละกันนะ เราเอาเป็นฟอนต์นี้ดีกว่าค่ะ แล้วเราก็กดกดกดแบบเอาเป็นสีได้นะคะทุกคน มูทุกคนจะเอาสีขาว จะเอาสีนี่มันมีแบบสีรุ้งด้วยนะคะ แต่กีตาร์ขอเป็นสีขาวปกติค่ะ เดี๋ยวเราก็เลื่อนไมค์แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกีตาร์กีตาร์ลดอันนี้แป๊บนึงนะ ลดไปนิดนึง มันมันมันจะต้องให้ตรงกับเสียงนะคะ มันต้องตรงนะ แล้วก็พิมพ์นะคะ นี้วัน วาเลนไทน์เดี๋ยวเราจะเอาเป็นอีโมจิแบบนี้นะ อ๋อโอเคค่ะทุกคน เอาไม่ต้องเอาอันนี้ดีกว่า ประมาณนี้เดี๋ยวเว้นห่างด้วยนะ เป็นมาหน่อย โอเค แล้วก็พิมพ์นะคะ ดอก กุหลาบ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้นะคะกีตาร์ก็เขียนเสร็จหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาฟังกันก่อนเลย
สิบสี่กุมภาพันธ์ กุหลาบเธอนี่ไม่รู้จะเอาให้ใครแค่คนเดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอยากให้ไปแต่ว่าเธอนั้นนั้นไม่เอาโอ้ยโอ้ยจะบ้าตาย
โอเคนะคะ อันนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะ แต่แต่ว่าเราจะไปตัดอีกทีในแอป InShot นะคะ เราเราก็จะทำเป็นอันนี้นะคะ ทำเป็นแบบลงมานะคะ รอตามเพลง จากนั้นเราก็เขียน เขียนไปก่อนนะ แป๊บนึงนะ แล้วนะคะ เราก็เขียนเลยค่ะ ช่อนี้ แต่เราจะเขียนเป็นสีแดงนะคะ เอาประมาณสีนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เรื่องที่มันลงมา โอเค มันจะเปลี่ยนเร็วนะคะ อ่ะประมาณนี้นะ อืม เอาให้มันเท่ากันนะ เราขยับมาก่อนนะ อืม โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราขอไปแก้ไขแป๊บนึง เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีดีกว่านะทุกคน มันดูเสียไม่ มันดูสีไม่สวย นี่นะคะ เราก็เอาเป็นสีนี้ไหม เราขอเลือกสีนะคะ โอเคนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเอาแบบนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ทำแบบ แบบไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำอีกสองอันนะคะ เอาท่อนที่มัน ให้ เอาท่อน เอาท่อนที่มันแบบโอเคนะคะ แล้วก็เขียนไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็เขียนไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกัน
สิบสี่กุมภาพันธ์ในวันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบเธอนี่ไม่รู้จะเอาให้ใครแต่คนเดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอยากให้ไปแต่ว่าเธอนั้นนั้นไม่เอาโอ้ยโอ้ยจะบ้าตาย
โอเคนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นให้เสร็จแล้วใช่ไหม ให้ทุกคนกดบันทึกได้เลยค่ะ กดบันทึกตรงนี้นะ กดเลยค่ะ กดได้นะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็โหลดให้มันเสร็จไปก่อนนะ รอให้มันถึงหนึ่งร้อยก่อน โอเคค่ะ เสร็จแล้ว จากนั้นก็ไปที่แอป In เอ้ย ไม่ใช่ InShot สิ ไปเราตัดจาก InShot เสร็จแล้วจากนั้นเราไป CapCut นะคะ กดไปที่ CapCut นะคะ แล้วเราก็ต้องกดโปรเจกต์ใหม่นะคะ เราก็เลือกวิดีโอเพิ่งที่เราเพิ่งตัดต่อมานะคะ โอเค เป็นแบบนี้นะ เราไปทางนี้ก่อน เราลบคลิปออกก่อนนะคะ นี่นะคะ มันก็จะได้แบบนี้ ตัดตามเสียงดีกว่านะ ตัดตามเสียงมา เพราะว่าไม่ต้อง โอเค โอเคค่ะ แล้วก็ตัดตัดให้ตรงนะคะ โอเค กดตรงที่มันเป็นสีดำนะคะ ตัวอักษรมันหายไปนะคะ แล้วก็กดกดไปเรื่อยๆนะคะ กดแบ่งแยกนะคะทุกคน ตึ๊ด ที่ฉันอยากให้ไป นี่นะคะทุกคนเราก็กดมันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้แบบนี้ มันจะเป็นแบบรอยแบบ สี่เหลี่ยมนะคะ โอเคค่ะ มันก็จะมันจะมีแบบนี้นะคะ จากนั้นอ่ะ ก็คือเราจะแบ่งไว้หมดแล้วเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนกดแก้ไขค่ะ แล้วก็กดภาพเคลื่อนไหวนะคะ กดคอมโบค่ะ แล้วก็จะเลือก เลือก เราเลือกเป็นอันนี้ดีกว่า แป๊บนึงนะ ทุกคนจะเลือกคอมโบแบบนั้นก็ได้ แต่ เราขอทำแบบนี้นะคะ ก็คือให้ทุกคนกดมาที่ก็คือกดแบบนี้นะคะ กดแก้ไข แล้วมันก็จะมีเพิ่มแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนทำตามได้เลยนะ ตื้อ โอเคค่ะ กดไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็จะได้แบบนี้นะคะ มันจะขึ้นลงแบบนี้เนาะ โอเค ก็ ก็ทำทุกตัวอักษรนะคะ จากนั้นนะให้ทุกคนก็กดไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็หาคำว่าซูมเนาะ กดคอมโบก่อนนะคะ แล้วก็หาคำว่าซูม เดี๋ยวหาซูมก่อน หาซูมก่อนนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ซูม ซูมนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนมันก็จะได้แบบนี้นะคะ
สี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบเธอนี่ไม่รู้จะเอาให้ใครแต่คนเดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอยากไปแต่ว่าเธอนั้นนั้นไม่เอาโอ้ยโอ้ยจะบ้าตาย
จริงๆมันทำได้หลายแบบนะคะทุกคน แล้วจากนั้นที่มันสว่างนะคะ ให้ทุกคนกดมาเอฟเฟกต์ค่ะ แล้วเราก็หาคำว่า แล้วก็หานะคะ แป๊บนึงนะ กดมาที่พื้นฐานนะคะ แล้วก็หาคำว่าขอบสว่างนะคะ อันนี้ อันนี้คือยังไม่มี อันนี้คือมี มันจะสวยกว่านะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ
สี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบเธอนี่ไม่รู้จะเอาให้ใครแต่คนเดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอยากไปแต่ว่าเธอนั้นนั้นไม่เอาโอ้ยโอ้ยจะบ้าตาย
โอเคนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ อย่าลืมไปหัดทำกันนะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ กดส่งออกนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เราก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย